ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับวันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะมาอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับแล้วก็จะมา รีวิวของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับรุ่นรวย100 ปี ให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับแล้วก็มีคุณพี่ ท่านหนึ่งนะครับจากชลบุรีนะเขาอยู่ที่เกาะนะครับแต่ว่าเขามีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวพระเดชพระคุณของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ก็เลย add ไลน์มาทางผมนะครับแล้วก็เช่าวัตถุมงคลจากผมไปนะครับ เดี๋ยว ID Line นะครับผมขึ้นให้อีกทีนะครับส่วนเพจปูพระเครื่องนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้เพจมันยังไม่เสร็จจริงๆนะก็ เข้ามาพูดคุยกับผมทางไลน์ก่อนแล้วกันนะครับผมขึ้นไลน์ให้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขึ้น ID Line ไว้ให้ใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยจะให้ผมเช่านะครับผมก็ยินดีนะครับส่งรูปมาดูกันนะครับแล้วก็ส่วนท่านไหนนะครับอย่างเหมือนอย่างคุณพี่ท่านนี้นะที่อยู่ไกลนะครับแล้วก็ไว้ใจในปูพระเครื่องนะครับก็ ให้ผมเป็นคนจัดหาให้นะครับจริงๆอ่ะพระเนี่ยผมต้องกลับมาดูก่อนนะครับก่อนที่จะส่งไปให้ลูกค้าทุกท่านนะครับว่าตรงกับเลขโค้ดที่ผมได้บอกกันไว้ไหมนะครับแล้วก็เนื้อหาข้างในเป็นเช่นไรนะครับผมกลับมาเช็คให้ทุกท่านนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด ในการรับพระไปนะครับวันนี้มี2องค์นะเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้นะครับ องค์แรกนะเป็น กระไหลทองนะครับกระไหลทองลงยาแดงนะอันนี้กล่องเดิมจากวัดนัมเบอร์56นะครับผมเห็นคุณพี่เขามีความศรัทธานะผมเลยเลือกเบอร์นี้ให้นะเป็นเลขเรียงด้วยเลข2หลักด้วยถ้าธรรมดานะครับในการซื้อขายหรือในการประมูลพระหรือทำอะไรเงี้ยเลข2หลักมันก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับมีราคาขึ้นมาแต่ผมให้คุณพี่เขานะครับเพราะว่า คุณพี่เขาไว้ใจผมนะ เลือกที่จะคอมเมนต์เลือกที่จะ ไลค์เข้ามานะครับในไลน์เลยเลือกที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็โอนตังกันนะครับเพราะว่าเห็นปูพระเครื่อง ทำพระด้วยเจตนาแบบนี้นะครับผมไม่มีเจตนาในการหลอกลวงอยู่แล้วนะครับพระที่ออกจากผมทุกรายการนะครับปูพระเครื่องรับประกันการันตีพระแท้ทุกรายการนะถ้าไม่แท้ยินดีคืนเต็มจำนวนนะครับ วันนี้มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูนี้กัน อันเนี้ยผมเอากล่องของไปรษณีย์มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งไปรษณีย์ไปให้พี่เขาต่อเลยนะครับผมมาขอสถานที่ตรงไปรษณีย์เขาแล้วเนี่ยแล้วผมก็ทำการไลฟ์เลย ทำเป็นเทปบันทึกให้ได้ชมกันนะครับถือว่าเป็น EP แรกนะครับหลังสงกรานต์เหมือนอย่างตอน EP แรกตอนวันปีใหม่นะผมทำรวยทันใจไปนะครับท่านผู้ชมลองไปดูได้นะผมทำรวยทันใจไว้รุ่นหนึ่งตอนนี้เปิดปีใหม่เหมือนกันนะหลังสงกรานต์ผมเอาเป็นรวย100 ปีครับ นี่นะครับ คือกระไหลทอง ลงยาสีแดงนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ เห็นโค้ดไหมครับ ตรงนี้นะผมชี้ให้ดูนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับจะมี1โค้ดนะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เวลาออกจากที่วัดนะไม่ว่าจะเป็นวัดตะโกนะครับหรือ ทางวัดเชิงเขาออกมูลนิธิออกวัดซิกนะครับหรือว่าจะออกที่ ตรงจุดที่เป็นของวัดตะโกนะจะต้องมีโค้ดนะท่านผู้ชม รุ่นเนี้ยผมว่าเขายันเนี่ยตัวยันเยอะนะเต็มเลยนะ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านะลงยาเต็มนะครับ เดี๋ยวดูจมูกหน่อยนะเดี๋ยวส่งไปให้พี่เขาจมูกจะเป็นยังไงนะ นี่นะ ถ้าจมูกแบบนี้ก็สวยๆนะครับพี่ คุณพี่สบายใจได้นะ ตรงเนี้ยต้องมี number นะครับ เดี๋ยวผมหา number ก่อนนะ ว่า number ของเหรียญอยู่ไหนนะตรงนี้มี number อยู่ตรงซ้ายมือนะครับนี่ตรงนี้นะ เวลาเขาตอกโค้ด number เขาจะตอกไม่ตรงกันนะครับตรงไหน นี่อยู่ตรงซ้ายนี่นี่เลขนี้นะ2หลักนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเขาจะเซาะร่องนะ แล้วลงยานะครับลงไปนะให้ยามันติดนะครับอันนี้คือสีแดงนะครับท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวพี่เขาสั่งผมไว้2องค์นะ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นอันนี้ ขาวมุกนะสวยยันกล่องเหมือนกันนะ โอ้นี่ขาวมุกดูนะครับ สุดยอดนี่แกะออกมานะครับ อันนี้ขาวมุกนะครับ ทองแดง ลงยาสีขาวมุกแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมโอ้โหสวยไหมเดี๋ยวส่องหน้าก่อน นี่นะครับจมูกโอ้โหเป๊ะเลยพี่ คุณพี่ท่านนี้ผมบอกตรงๆนะครับ ผมให้สวยๆไปนะครับคัดสวยๆไปให้พี่เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ต้องมีโค้ดเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกนะครับเวลาออกมาจากวัดนะโค้ดมันต้องชัดเจนนะครับตัวหนังสือต้องคมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับรุ่นนี้สีนี้เห็นไหมครับ เขาจะตอก number ตรงนี้ แต่ละสีนะครับแต่ละเนื้อนะเขาจะตอกไม่เหมือนกันนะมันจะเป็นจุดนะครับ อันนี้เลข4หลักนะ1388นะครับ แล้วแต่นะครับว่า จะตอกอยู่ตรงจุดไหนแต่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับว่าสีนี้จะตอกตรงนี้สีนี้ตอกตรงนี้นะครับเนื้อนี้ตอกตรงนี้และจะเหมือนกันด้วยนะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมเอามาให้ชมกันแบบนี้นะ ก่อนที่ผมนะครับจะ ทำการไปส่งให้พี่เขานะ นี่นะสวยๆเลย นี่ทองแดง ลงยาขาวมุกนะครับอันนี้กระไหลทองลงยาแดงนะโอ้สุดยอดครับ สวยๆนะแต่ทีนี้มันมีไฮไลท์แบบนี้ครับผม ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม คือ พี่เขานะครับสั่งกับผมเป็นครั้งแรกนะแล้วผมก็เห็นว่าพี่เขาน่าจะมีความศรัทธาในพระเครื่องและปูพระเครื่องเองนะครับก็เลยอยากจะมอบนี่ อันนี้นะ นี่เป็นหลวงพ่อโตนะครับ ที่ผมเคย ทำเป็นคลิป EP ให้ชมนะ มอบให้พี่เขาไปด้วยนี่ สวยแบบนี้เลยเอาไว้ให้พี่เขาไปบูชานะอันนี้ปี 2540 นะครับ ถึงตอนนี้ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะแต่ผมก็ยังเก็บไว้สวยงามแบบนี้นะครับอยู่ในกล่องกำมะหยี่ ก็มอบให้พี่เขาไปด้วยนะอันนี้นะครับ อันนี้ให้พี่เขาเป็นของขวัญเลย <laughs> ถือว่าเป็นของขวัญวันสงกรานต์แล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่พี่เขาด้วยนี่ แล้วก็องค์นี้อีกองค์หนึ่ง นี่ ท่านผู้ชมเคยจำได้ไหมครับที่ปูพระเครื่องเคย ถ่ายให้ชมนะเป็นพระหลวงพ่อโตวัดยางที่ผมแขวนนะครับแต่อันเนี้ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ นี่ปีอะไรผมก็เก็บไว้นะครับ มานานแล้ว นี่นะครับ ปี51นะ โอ้นี้นะครับ สวยเลยนะ นี่ ผมเลยอยากมอบให้คุณพี่เขานะครับด้วยนะเพราะว่าคุณพี่เขาก็เช่าจากผมนะครับปูพระเครื่องไปปูพระเครื่องก็แบบนี้นะครับเรียกว่าแบ่งปันนะ แบ่งปันให้พี่เขาไป ให้พี่เขาไปไว้บูชานะครับเป็นสิริมงคลด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นวัตถุมงคลนะครับปลุกเสกแล้วนะผ่านการปลุกเสกแล้วนี่สรุปนะครับวันนี้ผมก็ ส่งมอบ ให้พี่เข้าไป2เหรียญที่เป็นหลวงพ่อรวยนะภาษาทิโกนะครับแล้วก็แถมมอบให้อย่าเรียกว่าแถมแบบมอบให้ว่ะมอบวัตถุมงคลให้พี่เขาไปด้วยอีกคู่หนึ่งให้พี่เขาไปไว้บูชานะครับแล้วก็ ทำมาค้าขายหรือว่าให้พี่ ประกอบกิจการอะไรก็พี่เฮงๆนะครับรวยๆนะครับพี่
และทั้งหมดในวันนี้นะครับก็คือหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับรุ่นรวย100ปีนะครับจากนี้ทำการส่งไปรษณีย์ให้พี่เขาแล้วนะครับ ยังไงก็ add ไลน์มาคุยกับผมได้นะครับในเรื่องของพระเครื่องนะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับและพระเครื่องต่างๆนะครับวันนี้ปูพระเครื่องกับสวัสดีครับ